ทุกสิ่งที่คุณต้องการมักจะอยู่คนละด้านกับความกลัว ความกลัวเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเคยเจอ หรือรู้สึกได้ ความกลัวมีหลายรูปแบบนะครับ เช่น กลัวล้มเหลว กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวในสิ่งที่ไม่รู้ หรือกลัวการเปลี่ยนแปลง ซึ่งความกลัวเหล่านี้มันเป็นอุปสรรคที่คอยขัดขวาง ไม่ให้เราไล่ล่าตามความฝันเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ลุงตี่อยากจะพูดกับทุกคนเลยก็คือ อยากให้ทุกคนคิดนะครับว่าให้เอาความกลัวมาเป็นการกระตุ้นการเติบโตของเรา เรียนรู้โอบรับมันและก้าวไปให้ไกลกว่าเดิม การที่คุณสามารถจะเผชิญและเอาชนะความกลัวของตัวคุณเองได้นั้น มันจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจในตัวเอง และเพิ่มพูนความรู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จที่คุณได้มา ลุงตี่ขอแนะนำให้เรานำความกลัวเหล่านั้นมาเป็นโอกาส แทนที่จะหลีกเลี่ยงความกลัว ให้คุณเลือกที่ยอมรับมันนำมาสร้างการเจริญเติบโตสิครับ แล้วค้นพบตัวคุณเอง หากคุณสงสัยว่าความกลัวนั้นจะนำมาเป็นโอกาสได้อย่างไร การเผชิญกับความกลัว จะทำให้เราเห็นทิศทางที่เราต้องการดำเนินชีวิตของเราไป ความกลัวเป็นเหมือนป้ายบอกทางในชีวิตเรา ซึ่งหากถ้าเราเอาชนะกับความกลัวได้ เราก็จะสามารถเดินไปในถูกทิศถูกทางได้ จากงานวิจัยใน Experimental Social Psychology เขาก็ได้บอกไว้ว่าคนที่สามารถเข้าใกล้ความกลัวของตัวเอง โดยมีความคิดเชิงบวกและความคิดที่มั่นคงนะครับ มักจะมองเห็นความกลัวนั้นเป็นการท้าทาย และเป็นโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเอง ลุงตี่ก็อยากเชิญทุกคนให้เชื่อนะครับว่าการเผชิญหน้ากับความกลัว เท่ากับเราก้าวข้ามออกจากพื้นที่ safe zone ของเรา เพราะโดยปกติของเราแล้วเนี่ยเวลาเรากลัวเนี่ยร่างกายจะพยายามปกป้องตัวเราเอง ไม่ให้เราไปเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆเหล่านั้น แล้วเวลาเราเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันจะดูเหมือนเราต้องก้าวออกจาก safe zone เรา เพราะฉะนั้นการที่เราเปิดรับประสบการณ์และโอกาสใหม่ๆ มันจะเป็นการพัฒนาตัวเอง และยังช่วยให้คุณมีศักยภาพในการจัดการกับปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาได้อย่างมั่นใจ เมื่อคุณสามารถก้าวข้ามความกลัว คุณก็จะมีความกล้าที่จะไล่ล่าตามความฝัน กล้าที่จะเสี่ยง แล้วก็สามารถนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะว่าถ้าทุกสิ่งที่คุณต้องการนั้น มันจะอยู่ตรงข้ามกับความกลัวเสมอ ถ้าคุณอยากได้สิ่งนั้น คุณก็ต้องออกไปเผชิญความกลัว และเปลี่ยนความกลัวของคุณนะให้เป็นพลังที่จะก้าวสู่ชีวิตใหม่ของคุณ ลุงตี่ขอขอบคุณนะครับที่ฟังลุงตี่ในวันนี้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจของคุณครับ หากคุณต้องการจะติดตามกดไลค์กดแชร์กับลุงตี่ แล้วก็ลงทะเบียนในเพจเขียวมา ลุงตี่มีข้อแนะนำดีๆ ที่จะนำมาถ่ายทอดเสมอๆ มันจะเป็นลักษณะของ webinar ซึ่งคุณสามารถจะได้ลงรายละเอียด ซึ่ง webinar นี้ลุงตี่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ลงทะเบียนมานะครับ ลุงตี่ยังมีอีกหลายกลยุทธ์มากที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจในบางเรื่องตามแบบฉบับของลุงตี่ กดติดตามช่องลุงตี่นะครับ แล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีก อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO